สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลซีอัรซะละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮัก ลิยุซฮิระอะดีนิกุลลิฮวะลากัริฮัลมุชริกูน อัมมาบะดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทุกท่านนะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรา เป็นห่วงเนี่ยถ้าพูดอย่างนี้ก็ต้องเป็นห่วงนะครับตัวเราเองก็ดีพี่น้องเราญาตินะครับลูกหลาน นะครับแล้วก็สังคมของเราด้วยนะ ว่าการที่เรานั้น เอ่อเขาเรียก อย่าเอาของคนอื่นของตัวเองนะครับ หรือมีการยักยอก หรือมีการกระทำที่ ไม่ถูกต้องหรือผิด นะเป็น บางทีเขาเรียกเป็นฮักกุลอาดัมนะ ก็คือไปเอาเขามานะครับ โดยไม่ชอบธรรม เหมือนเป็นการสร้างความอาธรรมที่เกิดขึ้นในสังคม คนที่อาธรรมเนี่ยเป็นแบบไหน การที่เราไปเอามาเนี่ยบางทีเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เป็นผู้กระทำนะแต่ว่าอาจจะเป็นสื่อก็ดีนะสื่อให้เกิด การกระทำแบบนี้หรือว่า เป็นผู้มีส่วนร่วมนะครับ ก็เท่ากับว่าเราเป็นผู้ได้กระทำด้วยเหมือนกัน นั้นเวลาเราเห็นว่าเวลาเขาเล่นการพนัน คนเล่นก็เล่นแต่คนไปยืนดูเนี่ยตำรวจเขาจับหมดเลยนะ เขาจับหมดนะครับแล้วเราบอกว่าเราไม่ได้เล่นครับแค่มายืนดูเนี่ยมันโดนด้วยนะมันโดนด้วยนะครับเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ เวลาบาลอมาเนี่ยหรือว่า สิ่งที่พระองค์จะ เล่นงานหรือว่าลงโทษเนี่ยนะครับมันอาจจะมีผลกระทบมาถึงตัวเราด้วยเหมือนกันก็ให้เราระมัดระวังไง นะครับเอาออกห่างให้ไกล ในเรื่องเหล่านี้นะครับมันเป็นมันมีแรงดึงดูดนะ การพนันก็ดี ความเลวร้ายดีนาก็ดีอะไรต่ออะไรเนี่ยนะที่เป็นความผิดทั้งหลายเนี่ย มันมีแม่เหล็กคอยดูดเรา ถ้าเราเข้าไปใกล้มันปุ๊บมันจะมีแรงดูดถ้าเราต้านไม่พอเนี่ยมันก็จะเลื้อยเข้าไป เลื้อยเข้าไปหานะครับไม่ใช่มันเลื้อยมาหาเรานะเราเลื้อยไปหามันนะครับ นี่คือ เหตุผลหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้ห่างไกลจาก ความเลวร้ายห่างไกลจากความชั่ว นะครับแล้วก็มีการนมาซเกิดขึ้นให้เรานมาซให้เราถือศีลอด นะครับให้เราบริจาคนะ นี่คือเป็น แนวหลักใหญ่ๆของการที่จะป้องกันตัวเองจากจาก ความเลวร้ายทั้งหลายนะครับในสังคมนะครับหรือว่าอบายมุขทั้งที่ที่มันเกิดขึ้นนะ เราก็พยายามห่างไกลนะครับ งั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรา พยายามเน้นเรื่องต่างเหล่านี้มากเพราะเป็นห่วงนะครับยาเสพติดนี่นะครับมันก็มีส่งผลกับเราพอเราติดยาเสพติดก็การขโมยมันก็จะตามมาไง นะพอไม่มีปุ๊บเราก็จะไปขโมยของคนนี้เพื่อไปหา เ, เรื่องที่เราต้องการนะครับเป็นอันตรายอย่างมากอิสลามจึงบอกว่าสิ่งเหล่านี้จึงเป็นเมื่อเป็นอันตรายก็กำจัดแต่ต้นเหตุเลยนะ พูดถึง การกำจัดหรือว่าความชั่วร้ายต่างๆเนี่ยนะครับอิสลามเนี่ยจะจะเรียกว่าตัดไฟต่อต้นลมนะไม่ใช่ไล่ตามเก็บนะครับ เนี่ยเมาแล้วขับ แต่ก็ยังเมาอยู่แล้วไปขับมันก็ยังเป็นอยู่นะครับหรือว่าห้ามเอ่อ อะไรเนี่ยห้ามเสพยาบุหรี่เป็นอันตรายแต่เราก็ยังมีขายอยู่เนี่ยมันมันไม่ได้ไม่ได้ตัดไฟแต่ต้นลมนะครับเพราะว่าห้ามคนแต่ไม่ห้ามตัวใหญ่ มันก็ยังมีเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นอยู่อย่างที่เราเห็นไม่อิสลามจึงได้พยายามดูแลสิ่งต่างเหล่านี้เพราะว่าถ้าไม่มีความเลวร้ายเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ทำให้สังคมเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ นะหรือว่า คนในสังคมเนี่ยเกิดปัญหาแต่มันจะเป็นการเพิ่มศักยภาพของสังคมได้ด้วยนะครับ นะอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามบอกนะครับฉะนั้นการขโมยเนี่ยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคนในอดีตเนี่ยถ้าเป็นเรื่องขโมยเนี่ยเขา เขาเกลียดมากเลยนะครับไม่ใช่ขโมย นะในปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีบ้างนะครับแค่เราไปหยิบสตังค์ในกระเป๋าของคุณพ่อเรานี่ก็ไม่ได้ผิดแล้วนะ ผิดแล้วนะครับบางคนบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าพ่อไม่ยอมจ่ายตังค์ให้นะครับในว่าเดือนสัปดาห์จ่ายหนึ่งร้อยบาทหรือวันละร้อยแต่วันนี้ไม่ให้เนี่ยเขาบอกว่ามีสิทธิ์ ที่จะไปหยิบเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับแค่ร้อยเดียวนะถ้าเกินไปไม่ได้ต้องต้องหยิบร้อยเดียวเพราะว่าเป็นเป็นสิทธิ์ที่เขาได้รับนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะแต่จริงๆไม่ใช่ครับ อิสลามเนี่ยไม่ว่าจะอย่างไรก็แต่ถ้าพ่อไม่ได้ให้เงินเนี่ยลูกไม่มีสิทธิ์ไปหยิบเงินของพ่อได้เลยไม่ว่าจะด้วยเหตุใด นะครับอันนี้เป็นต้องเข้าใจแบบนี้เพราะว่าพ่อคือผู้ดูแลนะครับ แต่ในงานเดียวกันเนี่ยพ่อไปหยิบเงินจากลูกเนี่ยเขาไม่เรียกขโมยนะเพราะว่าลูกเป็นของพ่อ เงินของลูกก็คือของพ่อนะครับนี่เราบางทีเราเรียนกลับกันนะสลับกันไปหมดแล้วนะครับ เราก็ไปบอกพ่อเอาของลูกไม่ได้แต่ลูกเอาของพ่อได้ นะนี่คือความสับสนของการเรียนเพราะฉะนั้นเวลานำไปสู่การปฏิบัติแล้วเนี่ย มันก็สับสนตกลงใครมันใหญ่กว่าใคร นะครับในบ้านลูกก็ใหญ่กว่าพ่อแม่แล้วทุกวันนี้นะครับ ลูกมีสิทธิหลายๆอย่างมากมาย พ่อแม่นี่เรียกว่าอยู่ข้างหลังกันหมดแล้วนะครับเผลอๆก็ทำร้ายร่างกายด้วยซ้ำไปนะไม่เคารพนะไม่ให้เกียรตินะซึ่งอิสลามเนี่ยก็จะ มีผลนะครับว่าอิสลามไม่เป็นแบบนั้นนะครับ คนเป็นมุสลิมเนี่ยจะต้องเชื่อมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แล้วก็ยอมรับ ว่าผู้เป็นบิดามารดานั้นอยู่เหนือนะครับเหนือพวกเราทั้งหลายทั้งหมดที่เป็นของเราก็คือของบิดามารดานั่นเองเท่านี้มันก็จะเกิดการอยู่ร่วมกันได้อย่างอย่างมีความสุขแล้วก็ทำให้เราเกิดความเข้าใจอะไรได้หลายอย่างครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราก็คงต้องบอกครับว่ามุสลิมนั้นต้องไม่มีการขโมยเกิดขึ้นแล้วเพราะเรากลัวบทการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ว่าจะเกิดขึ้นในดุนยาหรือในวันอาคิเราะห์ก็ตามในนี้คือสิ่งที่เราทั้งหลาย มีความศรัทธาและความเชื่อมั่นในอัลลอฮฺอย่างแท้จริงนะครับจากกันก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน